ต่อกันที่แคมเปญที่สองนะครับ
Subjects we discuss in depth across the county, the planet and the universe,
กับ Two Point Museum โดยด่านนี้ผมจะ เลือกเล่นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ติดทะเล ที่นี่คือเขตที่มีชื่อว่า
our understanding of the sea is still remarkably shallow.
Pass Water ซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาก็ขออนุญาตฝากผู้ สนับสนุนของช่องเอา
Our limited knowledge means there's very little public interest in the ocean.
ไว้ด้วยนะครับทั้ง Advice และก็ Optus Optus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Optus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hover สองจุดศูนย์ หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Optus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
The oceans. But with such low enthusiasm, the county won't fund
บทเกริ่นนำจะว่าด้วยความสนใจของประชาชนที่มีต่อมหาสมุทรนั้นน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เราในฐานะผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะต้องเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดนั้น ด้วยการยกระดับพิพิธภัณฑ์ทางทะเลให้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น Passwater จะเป็นเมืองชายฝั่งที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกบนบกกับดินแดนใต้น้ำที่เกมเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าเวทแลนทิส ประชาชนประจำเมือง Passwater ไม่ได้สนใจมหาสมุทรอีกต่อไป และไม่มีใครเคยพบเห็นชาวเวทแลนเทียนมาหลายชั่วอายุคนแล้วฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์ให้คนกลับมาสนใจมหาสมุทรอีกครั้ง ขั้นตอนแรกที่ผู้เล่นจะต้องทำก็คือจ้างเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางทะเลนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งที่เรียกว่า Marine Life Expert ตามด้วยตำแหน่งผู้ช่วยนะครับที่จะมาช่วยจัดการเรื่องบูธขายตั๋ว เพราะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าบูธสองอันถูกติดตั้งเอาไว้แล้ว รวมทั้งของจัดแสดงก็จะมีอยู่ด้วยบางส่วน Objective ที่เราจะต้องทำใน step ที่ หนึ่ง ก็คือสะสมยอดบริจาคให้ได้ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ขายตั๋วให้ได้อย่างน้อย สาม ใบ ฉะนั้นไอเทมต่อมาที่เราจะต้องติดตั้งลงไปก็คือแท่นรับเงินบริจาคนั่นเอง ทีนี้เกมจะแจ้งเตือนนะครับว่าเรายังไม่มีห้องสำหรับเจ้าหน้าที่ ผมก็ทำการติดตั้ง Staff Room เอาไว้ข้างๆ ทีนี้เกมมันจะมีแจ้งเตือนเอาไว้ในหัวข้อ Inventory นะครับ พอกดเข้าไปปรากฏว่าจะมี Exhibit อันนึงที่ถูกเก็บเอาไว้แล้วของจัดแสดงดังกล่าวก็คือ ตรีศูลหรือว่า Trident ของชาวเวทแลนเทียน
This is Two Point Radio, and I'm your host, Sir Nigel Bickleworth.
ผมก็เลยเอามาจัดแสดงด้วยเลย เพื่อจะได้เพิ่ม คะแนน buzz ให้กับพิพิธภัณฑ์ของเรา
Hold the applause. We haven't the time.
จากนั้นก็จะทำการสร้างห้องน้ำนะครับ แล้วก็ตู้กดอาหารกับเครื่องดื่ม ข้อสังเกตก็คือภารกิจของเราที่จะต้องเก็บเงินบริจาคมันไม่ผ่านสักที ซึ่งระบบ mechanic อันนี้ผมมา get ทีหลังนะครับ จริงๆปัญหาก็คือผมไม่ได้จ้างพนักงานรักษาความปลอดภัย เงินมันก็เลยค้างอยู่ในแท่นบริจาค Objective อันนี้ก็เลยไม่ผ่านสักทีฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมติดตรงนี้เหมือนกันก็ลองดูนะครับว่าในพิพิธภัณฑ์มีการจัดจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยแล้วหรือยัง คือต้องบอกว่าพอกดจ้างปุ๊บ Objective อันนี้ก็ผ่านทันที กิจกรรมต่อมาจะเข้าสู่ภารกิจจับปลาแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครที่เข้ามาทักทายเราก็คือ Rustina Fishman เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจับปลาโดยเฉพาะ เธอจะแนะนำว่าการจับปลาจะต้องมาคู่กับการสร้างอควาเรียม โดยปลาหนึ่งตัวจะมีค่าเท่ากับของจัดแสดงหนึ่งชิ้น ปลามากชนิดก็จะทำให้คะแนน buzz มากตามไปด้วย ส่วนอุปกรณ์สำคัญในตู้ปลาก็คือระบบกรองน้ำที่จะช่วยรักษามาตรฐานคุณภาพน้ำ ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพปลาที่เลี้ยงในตู้อควาเรียม จากนั้นผมก็จะทำการกั้นห้องนะครับ แล้วก็ติดตั้งระบบประตูแบบ one way ตามด้วยการสร้างอควาเรียม สังเกตว่านอกจากอุปกรณ์ที่ได้บอกไปมันจะมีทางเข้าทางออกสำหรับเจ้าหน้าที่ด้วย เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดูแล ความเรียบร้อยได้ภายในตู้อควาเรียม
And for this exercise, we'll assume that you spring-loaded grizzly bears swinging with reckless abandon outside the supermarket.
เมื่อสร้างอควา เรียมเสร็จแล้วเกมจะทำการปลดล็อกพื้นที่ออก เดินทางในหัวข้อ Expedition คุณผู้ชมก็ทำเหมือนเดิมนะ คลิกไปที่ตำแหน่งจอดเฮลิคอปเตอร์
Thinking of
จากนั้นบริเวณมุมซ้ายบนของ User Interface ก็ให้เราเลือก Two Point Sea Point of Interest หรือว่า พี โอ ไอ ที่เราจะออกเดินทางไปมีชื่อว่า Hogspot Peninsula คำบรรยายของที่นี่บอกว่ามีคนบางคนที่ยืนกรานว่าจะว่ายน้ำในทะเลนอกชายฝั่งของ Hogspot ราวกับว่าน้ำทะเลไม่เย็นเลย ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้สบายตัวเท่าไหร่ ยกเว้นว่าคุณจะเป็นปลาหรือว่าเยติที่ว่ายน้ำท่ากรรเชียง Exhibit ที่จะได้จากการสำรวจที่นี่จะมีด้วยกัน สาม อันนะครับ การสำรวจต้องการทีมที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งมีชีวิตใต้น้ำหนึ่งคน ระยะเวลาในการเดินทาง สิบ วันนะครับ ค่าใช้จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก็จะประกอบด้วยระยะเวลาในการเดินเรือล่าช้า การบาดเจ็บระหว่างการเดินทาง มีโอกาสที่เราจะได้เจอซากเรือที่จมอยู่ใต้มหาสมุทร ทำให้เราได้เงินเพิ่ม แล้วก็อาจจะจับปลาที่มีมูลค่าสูงได้ จากนั้นเมื่อส่งทีมออกไปเราก็รอแป๊บหนึ่ง ไม่นานทีมก็จะกลับมา ซึ่งไอเทมชิ้นแรกที่ผมได้ก็คือ Clownfish ซึ่ง Clownfish ในที่นี้ไม่ใช่ปลาการ์ตูน แต่ว่าเป็นปลาตัวตลกที่มีจมูกสีแดง คำบรรยายก็จะบอกสั้นๆนะครับว่านี่คือตัวตลกแห่งท้องทะเล เราจะทำการปล่อยปลาเข้าไปในตู้อควาเรียมครับ เกมก็จะมี pop-up ข้อความรายละเอียดขึ้นมา หลักๆก็คือคุณผู้ชมจะต้องดูในช่อง requirement ที่จะต้องทำให้ครบเงื่อนไข สิ่งที่ขาดในตอนนี้ก็คือเครื่องให้อาหาร เกมจะอธิบายว่าปลาแต่ละชนิดก็จะต้องการอาหารที่ไม่เหมือนกันด้วย เราจะทำการติดตั้งเครื่องให้อาหารปลานะครับ อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือ Food Dispenser ไอเทมต่อมาที่เราจะต้องติดตั้งลงไปก็คืออุปกรณ์ตกแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตู้ปลา แนวคิดในการสร้าง mechanic อันนี้ก็จะเหมือนของจัดแสดงทั่วไปเลยนะครับ นั่นก็คือการตกแต่งที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้เข้าชมได้รับความประทับใจกลับไป ไอเทมตกแต่งชิ้นแรกที่ได้มาก็คือ Aquarium Lock ข้อสังเกตก็คือผมลองติดตั้งไอเทมตกแต่งบริเวณด้านนอกเข้าไปด้วย สรุปก็คือมันจะไม่ฟังก์ชันนะครับ นั่นเท่ากับว่าคะแนน Decoration Rate ของ Aquarium จะต้องใช้ไอเทมที่อยู่ในตู้เท่านั้น แต่ไอเทมสำหรับให้ความรู้และแท่นบริจาคเงินจะยังใช้แบบเดิมได้ นอกจากนั้นเกมจะแจ้งเตือนว่าระบบได้ทำการปลดล็อกไอเทมใหม่รวมไปถึงไอเทมที่สร้างจากเวิร์กช็อปด้วยครับ ปลาอีกสองตัวต่อมาที่ผมจับได้ก็คือ Flying Fish แล้วก็ Floating Fish Objective ที่เราต้องทำในตอนนี้มี สาม อย่างครับ ประกอบด้วยการจัดแสดงปลา สอง ชนิดขึ้นไป ตกแต่งอควาเรียมให้มีระดับความสวยงามที่อยู่เลเวล สาม และสุดท้ายก็คือได้เงิน ห้าร้อย เหรียญจากร้าน Gift Shop ปัญหาก็คือผมหาไอเทมที่ใช้สำหรับตกแต่งไม่เจอในตอนแรก เข้าไปดูในเมนู Decoration แล้วก็ไม่มี สรุปทางออกของปัญหานี้ก็คือให้คุณผู้ชมกดไปที่ Unit Aquarium แล้วก็เลือกหัวข้อ Edit Room ครับ เกมจะทำการโชว์ไอเทมที่เราสามารถติดตั้งในตู้ได้ ทีนี้ที่เหลือก็ไม่ยากแล้วล่ะครับ ให้คุณผู้ชมตกแต่งตู้อควาเรียมของตนเองได้ตามใจชอบเลย
Are reminded to brace for questions.
ในส่วนของร้าน Gift Shop ไอเทมในร้านก็จะเหมือนกับด่านก่อนหน้านี้ แต่ว่าเราสามารถเลือกธีมได้ คือด่านนี้ก็จะมีธีมเป็น Marine Life เราก็จะเลือกให้ของที่เอามาขายอยู่ในธีมเดียวกัน สเต็ปต่อมาเกมจะทำการปลดล็อกชุดอุปกรณ์สำหรับตกปลานะครับ ในที่นี้ก็คือ Wide Net ที่จะทำให้เราจับปลาชนิดเดียวกันได้ สอง ตัว เราต้องสร้างอุปกรณ์ชิ้นนี้ก่อนโดยอาศัยการสร้างจากเวิร์กช็อป อุปสรรคต่อมาก็คือภารโรงที่จะรับผิดชอบห้องเวิร์กช็อปที่เรามีและจ้างได้ไม่มีคนไหนที่มี skill เวิร์กช็อป ฉะนั้นสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องทำต่อไปก็คือการสร้างห้อง Training Room แล้วก็ส่งภารโรงของเราให้เข้าไปฝึก skill เวิร์กช็อปในนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่เราพร้อมแล้ว พวกเขาจะเข้าไปเริ่มโปรเจกต์ด้วยตัวเอง กระทั่งไอเทมที่เราต้องการสร้างจนเสร็จ Wide Net จะเป็นตัวเลือกที่เพิ่มเข้ามาในหัวข้อ Cargo นะครับ จากนั้นให้เราส่งคณะเดินทางออกไปจับปลา ก็จะเป็นการผ่าน Objective ทั้งหมดในเฟสนี้
The expedition team are back on dry land.
ไอเทมต่อมาที่เกมปลดล็อกก็คือเครื่องเพิ่มอุณหภูมิน้ำที่มากับโจทย์ที่ให้ผู้เล่นสร้าง Tropical Aquarium วิธีการสร้างก็เหมือนกัน อุปกรณ์พื้นฐานทั้งหมดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปก็คือ Water Heater เพื่อทำให้น้ำอุ่นขึ้นสำหรับสัตว์น้ำเขตร้อน พี โอ ไอ ตำแหน่งต่อไปที่เราสามารถไปได้จะมีชื่อว่า Pebberley Reef คำบรรยายอธิบายสถานที่แห่งนี้ว่า ถ้าเกาะ Pebberley เป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมสำหรับชาว Two Point แล้ว แนวปะการัง Pebberley ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมสำหรับปลาของพื้นที่นี้ ที่นั่นอบอุ่นใสสะอาดและก็น้ำเค็มเหมาะสม สัตว์น้ำที่เราสามารถค้นพบได้ที่นั่นจะมีด้วยกัน สอง ชนิด ใช้เวลาในการสำรวจ ยี่สิบสอง วัน แล้วก็มีค่าใช้จ่าย สามพัน เหรียญ ส่วนทีมก็ต้องการแค่ Marine Life Expert เท่านั้นเช่นกัน อีเวนท์ที่มีโอกาสจะเกิดได้จะประกอบด้วยการได้รับการบาดเจ็บ หลงทางในทะเลจนทำให้ระยะเวลาเพิ่มขึ้น น้ำรั่วเข้ามาในเรือ ส่งผลกับของสำหรับจัดแสดง และสุดท้ายก็คือคลื่นที่เป็นใจทำให้ระยะเวลาในการเดินทางลดลง เกมจะทำการปลดล็อกตาข่ายสำหรับจับปลาเขตร้อนด้วยนะครับ เพื่อให้เราจับปลาได้ในปริมาณที่มากขึ้น จากนั้นเราก็จะได้รับจดหมายที่ระบุว่ากรมวัฒนธรรมต้องการร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์ของคุณ โดยจะให้ยืมรูปปั้นมะกอกของพวกเขาเป็นระยะเวลาจำกัด หากวัตถุจัดแสดงชิ้นนี้ได้รับความสนใจเพียงพอจากผู้เข้าชม และมีการบริจาคตามความเหมาะสม คุณจะได้รับรางวัลก้อนโตจากสำนักงานเขต ระยะเวลาในการแสดงเป็นเวลา หก เดือน มีผู้เข้าชม ยี่สิบห้า และได้รับการตกแต่งในระดับ สาม ถ้าทำสำเร็จจะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ แต่ว่าจะมีแจ้งเตือนเป็นตัวเลขสีแดงโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ เขาบอกว่าถ้าไอเทมชิ้นนี้ถูกขโมยจะโดนปรับ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญเช่นกัน ข้อเสนอนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับว่าจะรับหรือเปล่า ซึ่งผมก็เลือกรับเอาไว้จะได้เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้นั่นเอง ทีนี้เมื่อรับของมาแล้ว เราก็จะต้องทำการติดตั้งรูปปั้นมะกอกเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ของเรา ปลาเขตร้อนตัวแรกที่จับมาได้ก็คือปลาเฟลมบูยอง คำบรรยายบอกว่าเชื่อกันมานานแล้วว่าถูกวาดด้วยมือ ในวงเล็บแต่ความจริงไม่ใช่ จากนั้นเราก็จะเอาปลาไปปล่อยในตู้ Tropical Aquarium โดยเราก็จะต้องตกแต่งแล้วก็ใส่องค์ประกอบสำคัญต่างๆเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับให้อาหาร ระหว่างนั้นผมก็จะสามารถปลดล็อก พี โอ ไอ ที่ใหม่ ซึ่งเป็นจุดสำหรับค้นหาโครงกระดูกสัตว์โบราณ ในขณะที่โจทย์ของเราก็คือจะต้องทำการตกแต่งอควาเรียมให้ถึงระดับที่ ห้า ผมก็ทำการขยายตู้ปลาอควาเรียมให้กว้างขึ้น เพื่อให้เรามีพื้นที่สำหรับใส่ไอเทมตกแต่ง ปัญหาต่อมาก็คือ ปลาเขตร้อนตัวที่สองผมยังจับไม่ได้สักที ก็เลยลองปรับวิธีการสำรวจจากการสำรวจแบบปลอดภัย เป็นการสำรวจแบบละเอียด นั่นทำให้ Expedition รอบที่สามใน Pebberley Reef ผมได้ Starfish กลับมาในที่สุด ส่วนคำบรรยายก็เป็นการแซวปลาตัวนี้นะครับว่ามันเกือบจะได้ตั้งชื่อว่าปลาพระอาทิตย์แล้ว ซึ่งก็เกือบมากๆแล้วจริงๆ Objective เซตสุดท้ายก่อนจะจบฉากนี้ก็จะประกอบด้วยภารกิจ สี่ อันนะครับ นั่นก็คือการทำให้ระดับพิพิธภัณฑ์ขึ้นถึงเลเวล สิบ คะแนน buzz อยู่ที่ หกสิบ คะแนน ตู้ปลาเขตร้อนได้รับบริจาคเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ และคะแนนความสุขของแขกที่มาเยือนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เท่านี้ก็จะเป็นการจบแคมเปญด่านที่สอง และหลังจากนั้นผมก็เล่นไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือผมได้ส่งทีมเข้าไปสำรวจ Bone Bank เพื่อเก็บซากชิ้นส่วนโครงกระดูกสัตว์ทะเลยักษ์กลับมา ความท้าทายของการไปที่นั่นก็คือ ทีมสำรวจจะต้องมีทั้งนักโบราณคดี และก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ทะเลไปพร้อมกัน อีกทั้งยังจะไม่ต้องมี skill เฉพาะที่เราจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ของเราไปฝึกเพิ่มเติมด้วย นอกจากนั้นชิ้นส่วนโครงกระดูก Exterrigator ตัวนี้จะมีด้วยกันถึง สี่ ชิ้นส่วน นั่นทำให้เราต้องใช้เวลาประมาณนึงเลยครับในการเก็บสะสม ส่วนคำอธิบายก็จะบอกว่านี่คือสัตว์เลื้อยคลานที่อายุเก่าแก่ที่สุดในเขตนี้ ซึ่งมันตัดสินใจมุ่งหน้ากลับสู่ท้องทะเลอีกครั้ง เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของแคมเปญที่สอง ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกับเนื้อหาที่นำเสนอนะ ส่วนวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ ต้อนรับช่วงเวลาแห่งนักล่ากับเสื้อยืดทรง Oversize The เหมียว Collection หก แบบ หก สไตล์ ตั้งแต่ลายจิตวิญญาณนักล่า Fisher เหมียว เจ้าแมวขอนอนพักแป๊บ เชฟแมวยอดนักปรุง แมวกับเสื้อกันฝนและคอนเซปต์นิ่งไว้ และขบวนการแมวกวักบนแนวคิดที่อยากให้คุณผู้ชมโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ Pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายน คุณผู้ชมสามารถเลือกลายขนาดเสื้อและก็สีเสื้อระหว่างสีขาวกับสีดำ ราคาพิเศษช่วง Pre-order ตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทสินค้าจะส่งในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พิเศษก็คือคุณผู้ชมที่ซื้อเสื้อ The Meow Collection ทางช่อง The Moof จะแถมวิดีโอเนื้อเรื่องเสริมของ Monster Hunter Wilds ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องหลังจาก Low Rank แล้วก็วิดีโออื่นๆเกี่ยวกับ Monster และประเด็นที่น่าสนใจของเกมนี้ Pre-order ได้แล้วที่ Line at TWOFOUR นะครับ